Come on เจิดเจิด เจิดไหนเนี่ย จะมาว่ายน้ำใช่ไหม
โดยปกติน้องหมาอย่างหมาพันธุ์เล็กหรือหมาที่เพิ่งมาครั้งแรก เราให้หมาเขาสำรวจทำความคุ้นเคยก่อน
ให้เขาเดินรอบสระ
ให้เขาชอบมา
ใช่
ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าสบายตัว แต่เนี่ยตอนนี้สำหรับเจ้าเจิด กำลังจะปล่อยตัวนักกีฬาแล้วนะครับ นี่เลยค่ะที่นี่อยากจะแนะนำนะคะ เป็นที่ที่บ้านเกิดของเจ้าเจิดเลยค่ะ Dream Team Canal ค่ะ
แบวมาก
น่ารักมาก อยากได้มากเลย
โอ้โหหน้าหวานมากอันนี้คือทีครับใช่ไหมคะ?
โอ้ย